สวัสดีครับเดี๋ยวได้คุณหมอสวัสดีครับคุณผู้ชมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเยาวราชสโมสรหรือไท่หัวหวนอี้ครับ
ไทยหัวเหมือนนี่ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์เม้งครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับไม่ได้
วันนี้เตรียมอะไรมา
วันนี้ก็
ให้กับ คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างครับ
กับก็ทราบกันเลยว่ารายการของเรานี่มีหลากหลาย
ครับ
มีทั้งเน้นเรื่องวัฒนธรรมมีการบันเทิง
ครับ
มีทั้งร้องเพลงมีการแสดงงิ้ว
ครับ
มีการละคร
อืม
สั้นนะฮะครับวันนี้เราได้เชิญนักร้องโอ้โห
ครับ เรียกว่า import มาจาก
มี import มาจาก
ออส ออสเตรเลียเลยอ่านะครับ
ต่างประเทศออสเตรเลีย แล้วก็เป็นเรียกว่าค่อนข้างที่มีระดับ
ครับ
ก่อนเพลงแรกเราจะเชิญ ท่านเป็นครูด้วย
ครับ คุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่ารายการนี้เป็นรายการสดนะครับตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลุกไปไหนเด็ดขาด
ฮะ หนึ่งทุ่มครับ ครับ
อาจารย์เม้งครับ เมื่อสักครู่นี้เปิดรายการด้วยเพลงบรรเลงบรรเลงเพลงอะไรครับ
ก็เพลงเขาเรียกว่าเทนนิสั้นฟ้า
ครับ
หรือนางฟ้าปล่อยดอกไม้ก็เป็นเพลงที่มงคลเพื่อเปิดเป็นมงคลเลยทั้งของทีวีและแขกผู้ชม
อ่าเปิดรายการอ่า อ่าแล้วครับและเพลงที่จะเอ่อให้เราได้ฟังกันต่อไปนี้คือเพลงอะไรครับ
ครับ ครับคือเพลงที่เพลงนี้เพราะมากเพลง ก็เป็นเพลงสไตล์เหมือนกับลูกทุ่งของไทยนั่นแหละ
ครับ
คือเพลงเรียกว่าซันหนันซานไปโจอี้หวย
ครับ
หรือว่าที่ว่า ทางภูเขาเหนือภูเขาใต้ไปท่องอย่างเงี้ยไปเดินทั้งรอบนึงอย่างนั้นนะ
อื ม ครับ
แล้วนักร้องอย่างทราบไหมพูดอะไร
เป็นคือใคร นักร้อง
นั่นก็คือครูฟังเหยียนนะฮะ
ครับ
ท่านเป็นคนที่ว่ามีพลังเสียงร้องทั้งโอเปร่าได้ฟังก่อนแล้วเข้ามาคุยต่อดีไหม
ดีครับขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
ครับขอเสียง ครับสวัสดีครับ
山南山北，山南山北走一回，阵阵鸟儿飞呀鸟儿飞。山南山北，山南山北走一回，多少心酸泪呀心酸泪。哪怕人儿已憔悴，哪怕心儿已破碎，纵然一去不复回，我要赢得机会，大地相聚一生泪。山南山北，山南山北走一回，你问我是谁呀？我是谁？山南山北，山南山北走一回，阵阵鸟儿飞呀，鸟儿飞，山南山北，山南山北走一回，多少心酸泪呀，心酸泪。哪怕人儿已憔悴，哪怕心儿已破碎，纵然一去不复回，我也赢得胜利归。大地响起一声雷，山南山北，山南山北走一回，别问我是谁呀，我是谁？我是谁？谢谢。
你那个那个，欢迎你到我们这个
你好，你好。
นี่ฮะ
这个栏目，这个泰华文艺，谢谢你给我们这个面子。哎呀，你还是这个歌声很美，唱出来
哦，谢谢，谢谢。
สไตล์ของคุณ那个คุณฟังนะครูฟังเขาร้องออกมาไม่ได้เพลงเป็นเพื่อนบ้านแต่เขามีเสียงโอเปร่าอยู่ในนั้นด้วย
ครับ อ๋อครับ
ไพเราะมาก
เรียกว่า
เออ
เปิดเพลงมาถึงก็เห็นบรรยากาศเลยมีม้าควบมาตั้งไกลเลย
ครับ ครับ แม้ท่านงานเยอะมากอุตส่าห์เป็นครูด้วยเป็นทั้งนักร้องด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ
อ่า
บินไปประเทศจีนทุกเดือนจะต้อง你我听说你经常都要到
呃，对对对，
中国去，对吗？
经常也是
对，
去国内去演出，
ครับ
啊，
有时候还今年还有去新加坡演出。
เนี่ยยังไปสิงคโปร์แสดงที่สิงคโปร์
啊，哎，对对
อ่า
เนี่ย
对，
และเชื่อแน่ๆว่าเอ่อจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราเรื่อยๆนะครับ
ครับ เพราะว่าเออคุณฟังเขาเขาคนเขาว่ายังไงไหม
ครับ
人美歌甜
哦，谢谢谢谢
<laughs> หน้าตาสวยเพลงเขาไพเราะ
ครับ
谢谢谢谢谢谢，
นะครับ แล้ว เพลงนอกจากว่าเขาร้องได้เพลงพื้นบ้านหรือว่าเพลงสมัยใหม่ก็ได้
ครับ
ฟังไหมเสียงโอเปร่าของท่านโอ้โห
ยังมีอีกเพลงหนึ่งให้ฟังใช่ไหมครับ
เออบอกว่าเขาบอกว่าเพลงบอกไม่ได้ต้องสองเพลง
ครับ
我是不能一定要唱多一首
啊，
แต่ว่าเอางี้ก่อนดีไหมครับอาจารย์เม้ง
谢谢谢谢。
ครับ
ก่อนจะไปฟังเพลงที่สอง
ครับ
ไปพักโฆษณากันก่อน
อ่าได้ได้นะเดี๋ยวโฆษณากลับมา
แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังอีกหนึ่งเพลง ครับ